เราอยู่โกรธคนงานจนกระทั่งสี่โมงเย็นจึงออกเดินต่อ ผ่านคลองไผ่ พักค้างแรมที่พักริมทางตลิ่งลำตะคอง ใกล้กิโลเมตรยี่สิบปากช่อง ซึ่งสงบร่มเย็นดี พอดีมืดแล้วอาศัยไฟฉายช่วยดูที่จะพักนอน วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เกือบสว่าง พวกเราก็ออกเดินทางถึงวัดสว่างอารมณ์ บ้านหนองไผ่ ทางวัดให้พักบนศาลาได้ ไม่มีอะไรมาก เพราะเป็นวัดป่า แต่มีหมู่บ้านอยู่ไม่ห่างไกลจากวัดหลายหลังห้องเรือนเหมือนกัน การบิณฑบาตไม่มีปัญหา ตอนเช้าพ่อท่านเทศเรื่องโทษของอบายมุขให้ชาวบ้านฟัง เจ้าอาวาสมาฟังด้วย อัธยาศัยดีมาก หลังฉันอาหารแล้ว พวกเราก็กราบลาท่าน ออกจากที่พักเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที เดินมาถึงโรงเรียนเรืองศรีวิทยา พบเจ้าของโรงเรียนอยู่ข้างนอก มีรถยนต์แล่นเข้ามา คนลงจากรถหลายคน พวกเราพักอยู่ สองถึงสาม วัน พอท่านได้แสดงธรรมเกี่ยวกับอุปกิเลสสิบหกให้ฟังอย่างประทับใจ ออกจากโรงเรียนเรืองศรีวิทยา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ไปถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบแปด ปากช่อง พบรถบรรทุกสิบล้อหงายท้อง สอบถามได้ความว่าเป็นรถไปงานแต่งงาน ทั้งแขกและเจ้าบ่าวเจ้าสาว รวมทั้งญาติเจ้าภาพด้วย บาดเจ็บระนาวกว่า ห้าสิบ ชีวิต วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สี่นาฬิกา เช้าตรู่ พวกเราก็ถึงสวนรุกขชาติมวกเหล็ก ท่ามกลางฝนที่เทมาอย่างหนัก ดีแต่ว่ามีไม้สักหลายต้นพอกำบังได้บ้าง ศาลาเล็กๆที่ทำขึ้นให้นักทัศนาจรนั่งทานอาหารมีอยู่ไม่กี่หลัง เราพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วไปบิณฑบาตที่ตลาดมวกเหล็ก ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนที่มีคนไม่น้อย สังเกตดูตลาดเช้าเป็นตลาดที่พ่อค้าแม่ค้าจะนำผลิตผลจากสวนจากไร่มาขายตอนเช้าเท่านั้น พอสายหน่อยก็เลิกราไป มีคนมาใส่บาตรมากมาย ส่วนใหญ่เป็นขนม คุณพิชัยและคุณสุกรี คหบดีแถบนครราชสีมา ตามมาทำบุญด้วยเพราะเกิดศรัทธามาก ติดตามมาตลอด เอารถบรรทุกน้ำดื่มน้ำเย็นมาส่ง พวกเราหยุดพักที่ไหนเขาก็ทำอาหารกับข้าวมาถวายทุกที เพราะเขาขับรถเองได้ ลูกสาวสองคนตามมาด้วย ทำให้รู้สึกอนุโมทนาที่ครอบครัวนี้มีจิตศรัทธาในพระศาสนา พวกเราพักอาบน้ำที่มวกเหล็ก พอแดดร่มแล้วก็ออกเดินทางจากที่นั่น ผ่านถ้ำพระโพธิสัตว์อันเงียบเหงา อยู่ท่ามกลางขุนเขาทะมึน มาหยุดพักที่โรงเรียนทับหวายหนึ่งคืน แล้วจึงเข้าสู่จังหวัดสระบุรี พักที่โรงเรียนอาชีวะที่เคยพัก จึงอยู่ที่นี่ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด พอท่านแสดงธรรมเรื่องนิสัยสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำพระสาวกให้ประพฤติเป็นนิสัย พอท่านแสดงธรรมชำระความหมักหมมของจิตที่พวกเราได้สั่งสมตลอดมา อย่าทำให้พอกพูนมากจนแก้ไขลำบาก เราต้องทำให้ดีที่สุดในปัจจุบันและเป็นประโยชน์ที่สุด เวลา สิบหกนาฬิกาเราเดินทางถึงหินกอง ก่อนจะถึงหินกอง ท่านอโศโกเกิดอาพาธกลางทาง ต้องพยาบาลกันริมถนนและก็ใกล้ค่ำแล้ว ท่านมหัพพโลให้กำลังใจทำให้ท่านอโศโกหายได้ ลุกขึ้นเดินไปจนถึงที่พักจนได้ พวกเราพักอยู่บนอาคารเรียนซึ่งเป็นอาคารใหญ่ พอท่านอยู่อีกอาคารหนึ่ง พวกเราอาศัยพักนอน เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ก็ออกเดินทางไปสว่างที่หนองแค หลังบิณฑบาตเข้าพักที่โรงเรียน ครูและชาวบ้านแถบนั้นพากันมาถวายอาหารและฟังเทศน์ก่อนฉัน หลังฉันมีการสนทนาธรรมตามอัธยาศัย พักอยู่คืนเดียว วันรุ่งขึ้นก็เดินทางถึงวังน้อย มีศาลาประชาคมเท่านั้น นายอำเภอวังน้อยยังหนุ่มและเรียบร้อยรอบคอบ มาสนทนากับพ่อท่านและพระรูปอื่น อีกทั้งยังมาดูแลพวกเรา เอาน้ำมาให้ดื่ม มาพูดคุย วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เดินทางถึงประตูน้ำพระอินทร์อีกครั้ง คราวนี้เข้าพักที่โรงเรียนเสริมมิตรวิทยา อยู่ติดถนนใหญ่ กำลังซ่อมแซม เพราะอยู่ในช่วงปิดเทอม จึงมีห้องว่างพอที่พวกเราจะเข้าพักได้ การบิณฑบาตไม่อัตคัดอะไร เพราะแถวนี้มีตลาด มีร้านอาหารขายหลายร้านติดถนนใหญ่ ญาติโยมทางกรุงเทพก็ตามไปส่งอาหารอีก เราพักอยู่ที่นี่เพียงคืนเดียว รุ่งขึ้นก็ถึงรังสิต เข้าพักที่โรงเรียนประชาธิปัตย์ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด บ้านโยมของสามเณรปรีชานำอาหารมาถวาย คราวนี้ไม่ได้พักที่บ้านท่าน ชาวบ้านเข้าใจพวกเราดีแล้ว ได้เอาของมาทำบุญใส่บาตร เช้ามืดก็ออกเดินทางมาสว่างที่ตลาดใหม่ดอนเมือง พอดี ได้เข้าพักที่โรงเรียนสุรนันท์ศึกษา คุณสุนันท์เจ้าของโรงเรียนยินดีต้อนรับ ให้ลูกหลานมาต้อนรับและมาฟังธรรม ร่วมถวายอาหาร ถามปัญหาธรรมะอย่างตั้งอกตั้งใจ มีเด็กสาวๆจากตลาดใหม่ดอนเมืองมาฟังธรรมหลายสิบคน ระหว่างที่พักอยู่ที่นั่น การแสดงธรรมให้ข้อคิดจากพ่อท่าน ทำให้เจ้าของโรงเรียน ค่อยมีจิตใจมองทุกอย่างด้วยความเป็นจริง สามารถอ่านอะไรได้อย่างถูกตรง นับว่าการมาพักที่นี่ครั้งนี้ได้ทำประโยชน์ให้แก่เจ้าของโรงเรียนตามสมควร จนกระทั่งบ่ายพวกเราก็ออกเดินทางต่อ ฝนตกถนนเฉอะแฉะ มาถึงสะพานลาดพร้าว สะพานกว้างขวางมีหญ้าปลูกอยู่ใต้สะพาน แสงไฟใต้สะพานไม่สว่างเป็นที่มิดชิด พวกเราก็คิดว่าอาศัยนอนไม่กี่ชั่วโมงก็จะเดินต่อ แม้ฝนจะตก สะพานก็พออาศัยกันฝนได้และทำให้พวกเราตื่นเร็วขึ้นโดยไม่ต้องปลุก วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พวกเราออกจากใต้สะพานตอนตีสี่ไปทางเกือกกาย เนื่องจากมีผู้นิมนต์ให้แวะพักที่โรงงานอุตสาหกรรมทอผ้าทหาร เมื่อไปถึงเห็นเขาทำท่าลังเลที่เขารู้ข่าวว่าพ่อท่านถูกสอบสวนจากเจ้าคณะจังหวัดที่โคราช ไม่แน่ใจว่าพวกเราจะสุจริตหรือเปล่า แต่นิมนต์ไว้แล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธ จึงให้ความสะดวกเพียงให้เข้าไปฉันและใช้ห้องน้ำ ทำกิจส่วนตัวเท่านั้น ที่นี่พวกเราเห็นกระสอบป่านชนิดเบา ขาว สะดวกแก่การปูนอน ทั้งเขามีอยู่เยอะแยะ เราจึงขอมาใช้ เขาก็ให้หลายผืน ส่วนเรื่องที่พักเพื่อความสบายใจของเขา เราจึงเปลี่ยนไปพักที่บ้านคุณชวนชัย บรรณอโศก ที่สี่แยกบางขุนพรหม และวันที่ สี่ พฤษภาคม ได้รับนิมนต์จากคุณหมอเก่งจริง ให้ไปฉันที่บ้านที่ฝั่งธนบุรี ท่าดินแดง ซึ่งเขาเข้าเส้นทางไปแดนอโศกอยู่แล้ว บิณฑบาตที่ท่าดินแดง บ้านหมอเก่งจริง ส่วนใหญ่เป็นคนจีน เมื่อทราบว่าพวกเรากินเจ ก็พากันใส่บาตรกันครึกครื้นแทบจะทุกบ้าน คราวนี้เขายกลังเครื่องดื่ม ใส่ทั้งผลไม้และขนมเปี๊ยะเป็นกล่องๆ พวกเราเดินบิณฑบาตแถวยาวร่วมยี่สิบกว่ารูป ของที่บิณฑบาตมากมายจะต้องเอาไปแจกในที่ควรแจก รุ่งขึ้นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ไปบิณฑบาตที่สี่แยกบ้านแขก คุณป้าพินได้มาปรึกษาพ่อท่านให้ไปที่เขาอโศกที่อ่าวอุดม หลังจากฉันแล้วพ่อท่านเทศให้พวกเราวางใจในเรื่องที่พัก อย่าถือสา อย่ายึดมั่นจนเกินไป ต้องดูสภาพสถานที่ด้วย เนื่องจากบ้านหมอเก่งจริงคับแคบ พระกับสิกขมาศจึงเกิดลังเลว่าอาศัยอยู่ในชายคาเดียวกันไม่น่าดู ท่านให้ยอมรับความจริงว่าสถานที่ต่างๆไม่เหมือนกัน ทั้งสิ่งแวดล้อมและอื่นๆ เราจะเอาแต่สะดวกให้ได้อย่างใจเราเสมอไปไม่ได้ ต้องรู้จักยืดหยุ่น อย่าหยุดในการทำความดี ในการเจริญกุศลธรรม พุทธสาวกจะต้องอดทนบากบั่น ภาคเพียรที่จะทำให้เป็นธรรมทายาท ศาสนาจึงจะมีฤทธิ์ การเทศนาของพ่อท่านในวันนี้ทำให้พวกเราเกิดความละอาย เย็นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด คุณพินขับรถมารับพวกเราไปยังเขาอโศกอ่าวอุดม อยู่ลึกเข้าไปในไร่มันสำปะหลัง เขาลูกหนึ่งอยู่กลางบริเวณไร่เหล่านั้น พื้นที่เป็นดินแดงอุดมสมบูรณ์ มีพืชไร่หลายชนิดขึ้นงอกงาม เช่น สับปะรด มันเทศ ขนุน มีน้ำไหลผ่าน ผักป่าเต็มไปหมด เกือบบ่ายสองโมงครึ่ง ขึ้นรถสิบล้อออกมาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง มาลงดินแดง แล้วออกเดินทางกลับแดนอโศกทางสามแยกท่าพระ ไม่ไกลจากสามแยกไฟฉายเท่าไรนัก โรงเรียนนี้อยู่ติดถนนใหญ่ มีกำแพงล้อมรอบ ทางโรงเรียนใจดีมาก เขาจัดให้เข้าพักที่ห้องเรียน โดยเอาโต๊ะนักเรียนมาต่อกันนอน เพราะพื้นซีเมนต์ไม่ดีต่อสุขภาพ มีโต๊ะหลายตัวสามารถกางกลดได้ เจ้าของโรงเรียนพักอยู่ในโรงเรียนด้วย สังเกตดูเป็นคนชอบทำบุญ เพราะเขามาคุยและแสดงความอ่อนน้อมดี รุ่งขึ้น พวกเราออกบิณฑบาตที่ตลาดสามแยกไฟฉาย เขาจัดให้ฉันที่ห้องประชุมใหญ่ มีญาติโยมมาใส่บาตรหลายคน วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อฉันอาหารเสร็จแล้ว พวกเราก็อำลาเจ้าของโรงเรียนสายประสิทธิ์ ออกเดินทางไปพักที่โรงเรียนช่างกลกรุงธน เนื่องจากเจ้าของโรงเรียนสายประสิทธิ์ติดต่อไว้ให้เพราะเป็นญาติกัน และเห็นว่าฝนตกคงไม่สะดวกที่จะเดินทาง เมื่อพวกเรามาถึงเจ้าของโรงเรียนกับลูกๆ รอต้อนรับอยู่แล้ว จัดให้พวกเราพักที่ห้องเรียนซึ่งว่างอยู่ เราเพียงแต่ค้างคืนที่นี่และตื่นตีสี่ วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกเดินทางมาสว่างที่ปั๊มน้ำมันสันติ อ้อมน้อย มีร่มไม้พออาศัย จึงวางสัมภาระไว้ที่ใต้ต้นไม้หน้าปั๊มน้ำมัน แล้วออกบิณฑบาตตามบ้านสวนใกล้ๆนั้น มีหมู่บ้านหนาแน่น ทางเดินแคบๆ มีร่องน้ำไหลผ่าน อาหารส่วนใหญ่เป็นเครื่องกระป๋องและเต้าหู้ยี้ ฉันอาหารแล้วพักใต้ต้นไม้ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกเดินทางเข้ามาที่พปร บรรดาญาติโยมพากันติดตามมาดูสถานการณ์ว่าต้องการสิ่งใดบ้าง ที่จะซ่อมแซมอะไรๆให้สะดวกรวดเร็วขึ้น ช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้ว เด็กๆมาคุยด้วย พวกเราคุยกัน ส่วนใหญ่จะรู้สึกคล้ายๆกัน คิดอยากให้ถึงแดนอโศกเร็วๆ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สี่นาฬิกา เช้ามืดออกจากพปร เข้าสู่ตัวจังหวัดนครปฐม ไปปักกลดที่บริเวณพระปฐมเจดีย์ ญาติโยมที่อยู่ในตัวเมืองนครปฐม นิมนต์ให้ไปพักที่บ้านเจ๊ง้อในตลาดสด เพื่อสะดวกในการอาบน้ำชำระร่างกาย จะได้มิดชิดและเป็นบุญที่ได้ต้อนรับพวกเราที่บ้าน วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกจากจังหวัดนครปฐมถึงทับหลวง แมลงวันตอมอาหารและผลไม้ เวลาฉันหรือนั่งคุยกัน มือไม้ไม่อยู่เฉยต้องปัดอยู่ตลอดเวลา โยมใจดีเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาช่วยปิดไว้ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เดินทางมาพักที่โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ซิมอ้วนและเจ๊ห่วงนำอาหารมาถวายถึงที่พัก รอจนพระอาทิตย์ลดความร้อนลง จึงออกเดินทางจากหนองปลาไหลถึงกำแพงแสนบ้านยาง ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร ท่ามกลางแสงแดดสายลม ถึงบ้านยางเวลา สิบสี่ นาฬิกา หยุดพักเพราะแดดจัด จนแดดร่มแล้วจึงเดินต่อ เวลา สิบหก นาฬิกา ส่งข่าวถึงแดนอโศกว่า คืนนี้ถึงแน่นอน ให้เตรียมจุดตะเกียงเจ้าพายุไว้ จากบ้านยางถึงกิโลที่ สิบเก้า เหลือระยะทางอีก สิบเก้า กิโลเมตร ก็จะถึงแดนอโศก พอถึงกิโลเมตรที่ห้า ทางจะไปพระแท่นดงรัง โดยไม่มีเขามาก่อน ฝนพายุได้กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ลมกระโชกจนพวกเราแต่ละคนเซตั้งตัวไม่ติด ฝนที่ตกแต่ละเม็ดยังกับลูกเห็บ ไหนจะลมแรง ทั้งกระแสฝน เท้าที่ระบมก็เจ็บขึ้นอีก แต่พวกเราก็ไม่ระย่อ ประชาชนแถบนั้นนั่งรถผ่านไปมาก มองดูกันอย่างสงสัย แปลกใจ ส่วนบ้านที่อยู่ใกล้ถนนก็มีเสียงจากในบ้านนิมนต์ให้พวกเราเข้าไปหลบฝนในบ้านก่อน รอให้ฝนหายแล้วค่อยเดินต่อไป แต่พวกเราเห็นว่าต่างก็เปียกกันหมดแล้ว จะหยุดให้เสียเวลาทำไม ต้องรีบเดิน ถ้าขืนพักคืนนี้ไม่ถึงแดนอโศกแน่ เดินกันถึงกิโลเมตรที่ เจ็ดแปด พวกเราก็เดินต่อไปจนกระทั่งมืด สองทุ่มก็แล้ว สามทุ่มก็แล้ว ระยะทางที่จะเป็นทางลูกรังอีก สาม กิโลเมตร ถึงยังไงก็ต้องไปให้ถึงให้ได้ จึงเรียนพ่อท่านขอแยกกระบวน ต่างคนต่างเดิน พ่อท่านก็อนุญาตเพราะเห็นว่ามืดแล้ว ต่างคนต่างเข้าเกียร์เดินหน้า เพราะแดนอโศกเป็นทางเปลี่ยว ยังไงก็มีเพื่อนเดินใกล้ๆกัน จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เห็นไฟศาลาแดนอโศกสว่างอยู่ข้างหน้า รีบเดินไปที่ศาลา เห็นกุฏิสะอาดสะอ้าน ไม่ต้องอาบน้ำ ดึกมากแล้ว และฝนก็ชโลมมาให้แล้ว เกือบตลอดทาง ขอนอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ตื่นขึ้นมาแดนอโศกสว่างจ้า เวลาไม่รู้เท่าไหร่ นกหัวงอกส่งเสียงร้องต้อนรับพวกเรา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พวกเราได้กลับมาถึงแดนอโศกโดยปลอดภัยทุกคน ได้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านคุ้มค่าของชีวิต การไปนครราชสีมาครั้งนี้เป็นเวลาสามเดือนเต็ม เป็นการจาริกที่ทรหดที่สุด แม้แต่พ่อท่านก็เอ่ยปากว่า จาริกครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย จะไม่มีการจาริกเช่นนี้อีก เพราะเป็นการจาริกที่ใช้เวลาอันยาวนาน จำนวนคนก็มาก ต้องใช้สติปัญญาและความอดทนรอบด้าน กว่าจะได้กลับมาอย่างปลอดภัย ถ้าไม่มีจิตหนักแน่น ร่างกายไม่แข็งแรงก็คงไปไม่รอด ยากที่คนยุคนี้จะพบเห็น ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องมาทรมานตนเช่นนี้ การจาริกครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า หมู่สิกขมาศออกจาริกแปดรูป มี หนึ่ง สิกขมาศผุสดี สะอาดวงศ์ สอง สิกขมาศนายนา เถระวงศ์ สาม สิกขมาศจิตรา แซ่ลี สี่ สิกขมาศทิพเทวี ทองภูเบศร ห้า สิกขมาศจินดาตั้งเผ่า หก สิกขมาศสุพร วรรณาบุตร เจ็ด สิกขมาศนุจรี ปัญญามีเสมอ แปด สิกขมาศมาลัย เพชรงาม ญาติโยมอยากเดินตามด้วยก็เดินไปห่างๆ ถึงกำแพงแสนก็กลับแดนอโศก ออกเดินทางตีสามจากแดนอโศกถึงกำแพงแสนแปดโมงเช้า บิณฑบาตฉันแล้วพักถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ออกเดินทางถึงหนองปลาไหล สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พักที่โรงเรียน ตีสี่ออกเดินทางถึงกระถินแดง บิณฑบาตและฉันเสร็จเดินทางต่อไป พักที่ทับหลวง รุ่งขึ้นตีสี่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เดินทางต่อถึงจังหวัดนครปฐม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ออกบิณฑบาตที่ตลาดพบเจ๊ง้อ นิมนต์ให้ไปฉันที่บ้านเขา คุณสิริพร มานิมนต์ต่อให้ไปพักที่บ้านเพื่อนเขา โดยวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม จะทำบุญบ้านและทำบุญวันเกิด ก็ไปตามกิจนิมนต์ รุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ออกบิณฑบาตที่ตลาดแล้วมาฉันที่บ้านเจ้าภาพ ซึ่งได้จัดอาหารถวาย พวกเราทำพิธีบูชาพระรัตนตรัยและแสดงธรรม เมื่อฉันแล้วก็พัก พอดีพ่อท่านมาธุระที่นครปฐม ทราบว่าพวกเราพักอยู่ที่บ้านเพื่อนคุณสิริพร ท่านก็แวะมาให้กำลังใจ และสอบถามอาการเจ็บปวดร่างกาย ชมว่าผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้ผู้ชาย แดดอ่อนลงพวกเราก็ออกเดินทางมาถึงท่าตำหนัก เวลาสามทุ่มขออนุญาตผู้ดูแลโรงเรียนท่าตำหนักขอพักนอนที่ระเบียงโรงเรียน ตีสามวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เตรียมเดินทางไปพักที่โรงเรียนพปร สว่างก็ออกบิณฑบาตและขออนุญาตครูใหญ่ ขอที่พักฉันอาหาร เมื่อฉันเสร็จแล้วก็คุยกับครูใหญ่และญาติโยม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาออกเดินทางจากโรงเรียนพปร มาถึงด่านชั่งน้ำหนักมืดพอดี ได้พักที่บ้านจัดสรรตัวอย่างหลังหนึ่ง ตีสามครึ่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดินทางถึงบางแค พักที่โรงเรียนภาษาอนุสรณ์ ออกบิณฑบาตที่ตลาดบางแค กลับมาฉันแล้วพัก คุยกับเจ้าของโรงเรียนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ออกเดินทางมาพักที่โรงเรียนสายประสิทธิ์วิทยา ตีสี่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดินทางมาถึงวงเวียนใหญ่ ได้พักที่บ้านคุณไฉน ออกบิณฑบาตและฉันแล้วพักถึงบ่ายโมงกว่า ออกเดินทางถึงโรงเรียนอนุบาลรังสีมา เจ้าของโรงเรียนบอกว่าวันที่ สามสิบ เป็นวันตรุษไทย ขอนิมนต์ให้พักที่โรงเรียน ตอนเช้าวันที่ สามสิบ มีนาคม ออกบิณฑบาต เจ้าของโรงเรียนถวายสังฆทาน พวกเราแสดงธรรมและสนทนาธรรมถึงบ่ายๆ จึงออกเดินทางถึงอำเภอพระประแดงพอดีค่ำ ขอพักที่โรงเรียนสว่างวิทยา รุ่งเช้า หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ออกบิณฑบาตแถวตลาด ฉันแล้วย้ายไปพักที่โรงเรียนวิสุทธิกษัตริย์ พวกเราต่างเจ็บเท้ากันทุกคน น้องเสียงใสเอาอาหารไปถวาย และขอให้ลงเรือข้ามไปฝั่งสมุทรปราการ ไปพักรักษาเท้าที่บ้านคลองตะเค็ด สามวัน วันที่ สาม เมษายน ไปพักที่บางปิ้ง วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดินทางไปพักที่บ้านอัยการเพชร คุณจินตนา สิกขมาศนายนาเป็นไข้หวัด คุณจินตนาเป็นอุปถากอย่างดี พักอยู่หลายวัน พอท่านเดินทางมาสังเกตการณ์ให้กำลังใจและให้โอวาท วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า พร้อมใจกันออกเดินทางต่อไปถึงด่านสำโรง ออกบิณฑบาตเมื่อฉันเสร็จญาติโยมมาสนทนาด้วย ตอนบ่ายออกเดินทางจากด่านสำโรงไปพักที่โรงเรียนเทพลีลา ค่ำพอดี ขอคนเฝ้าโรงเรียนพักที่ระเบียงโรงเรียนเขาก็อนุญาต พวกเรากางกลดกันที่ระเบียงบ้านของคนงาน